สวัสดีครับพบกับพวกเราสามหนุ่มเตือนภัย
สวัสดีครับ สามหนุ่มเตือนภัย
ทุกค่ำคืนแบบนี้นะครับก่อนเข้านอนนะครับมาดูเรื่องราวเตือนภัยที่พวกเรานำมาฝากนะครับวันนี้อยู่กับผมจามรกิจโสภาครับ
ผมตัวสุทธิวัฒน์หงส์ภูริพัฒน์ครับ
ผมดรีมภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับแล้วก็เช่นเดิมฮะ
ครับผม
สามารถพูดคุยกับพวกเราสามหนุ่มนะฮะดรีมด้งตัวใช่สามารถ
เออทักทายเข้ามา
ครับ
ทักทายเข้ามาได้นะฮะผ่านทางแฟนเพจ
ครับผม
Facebook สามหนุ่มเตือนภัยนะฮะใครมีเรื่องอะไรอยากให้พวกเราเอามาเล่าเตือนภัยหรือว่าอยากจะส่งเข้ามาทักทายพี่โด้งพี่ตัวหรือว่าผมดรีมนะฮะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะครับผม
ใช่หรือว่าจะกดติดตาม follow เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี
อ่า
Facebook Live แบบสดๆด้วยให้ดูเป็น
อ่า
อืม
น้ำจิ้มว่าเราไปทำอะไรที่ไหนกิจกรรม
เออ
อ่า
เตือนภัยอะไรบ้างเดี๋ยว
เรียกว่ามา
ใช่
เรามีฝากกันแน่นอน
มาพูดคุยกิจกรรมแต่ละวันเออ
ครับ
ใช่
ใครไปเจออะไรยังไงบ้างนะฮะเออ
ผม
ครับ
เออนะฮะ
การพูดคุยเนาะเออนะครับผม
อ่าวันนี้นะครับเรื่องเตือนภัยโอ้โหมีหลากหลายเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างวันนี้ ครับ
นะ
โดยเฉพาะเรื่องของผมนะเรื่องขโมยขโจรครับแต่เป็นโจรไม่ธรรมดา
เรื่องอะไรฮะ
เฮ้ย
อืม
โจรขโมยข้าวเหนียวมะม่วง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อวานเรามีขโมยปลาทอง
ปลาทองใช่
ปลาทอง
วันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
เออเฮ้ยเรามีเรื่อง
พรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้อาจจะเป็นเอ่อ
เออ
พรุ่งนี้
หมูสับก็ได้
ใครอยากออกทีวีขโมยอะไรมันแปลกๆนี่แหละเอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรา
ไม่ดี
มันเป็นตัวอย่างไม่ดี
เราไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำความชั่ว
แบบนี้ถูกจับติดคุก
อ่ะ
อืม
ได้
โอ้ใช่ครับผมนะฮะส่วนของผมนะฮะที่
เออไม่เอาไม่ควรขโมย
ครับ
จะเอามาเตือนภัยก็เดี๋ยวนี้ก็คือรถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นระบบ เอ็น จี วี แก๊สแอล
ครับ
พี จี อะไรพวกนี้ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาได้นั่นก็คืออยู่ๆเนี่ยขับไปอยู่เกิดไฟลุกท่วมข้างคันนะฮะโอ้
โอ้ย
เฮ้ย
โหอันตราย
ทำไงล่ะ
จริงเหรอ
มากใช่นี่ล่าสุดเหตุการณ์
นี่น่ากลัวมากนะ
เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะฮะเดี๋ยวจะเอา
อ๋อ
เออ
มาเตือนกัน
ตอน
อย่างอย่าง
นะครับผม
แรกผมว่าจะติดอยู่
แม่แม่ผมเนี่ยบอกเนี่ยเขาไม่กล้าติดรถแก๊สอย่างเงี้ยคือความรู้สึกผู้ใหญ่ไง
อ๋อ
อ่าใช่
อ๋อ
อืมแต่
มันก็มีความอันตรายซ่อนอยู่
แต่คน
ตอนแรกผมจะไป
แต่ว่า
ที่เขา
ติดอยู่พอเห็นข่าวนี้ไม่กล้าติดเลยแต่อยากจะบอกว่าเคยคุยกับทางคนที่เขา
ติด เออเขาว่าไงเขาว่าไง
ติดนะเขาบอกว่าถ้าติดที่นั่นมันถูกต้องได้มาตรฐานเนี่ยอันนี้หายห่วงได้
ครับ
ครับ
แต่เราไปติดที่แบบถูกๆ
อืม
อ๋อเราติดไง
ครับ
เออเราไปติดที่ถูกๆวัสดุอุปกรณ์นำเข้ามาจากจีนไม่ได้
เราส่วนใหญ่เราเออ ไม่ได้มาตรฐานอ่า
อืม
มาตรฐานแบบ
อืม
แบบนี้
ผมส่วน
อันนี้อันตราย
ส่วนผมนี่จะไปติดแล้วแต่ไม่มี
อ๋อไม่มีถังแก๊สไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีตังค์ครับ
อ๋อโอเคครับเงียบเลยครับ
เงียบเลยครับผม
จบครับ
ไปครับ
ใช้น้ำมันต่อไปครับ
นะเติมน้ำมันต่อไปครับถือว่าโอเคครับผมนะฮะ
ครับเรื่องแรกดีกว่านะครับมาดูเรื่องแมนแมนกันบ้างนะครับคลิปที่จะเอามาให้ดูเนี่ยนะฮะโอ้โหผู้ชายนะตัวเริ่มเลยใหญ่
ครับ
ครับ
ใหญ่แบบใหญ่แบบคุณเงี้ย
อ่าใหญ่แบบนั้น
ปรากฏว่าไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง
ครับ อ่า
อ้าว
โอ้โหแล้วทำไมรู้ไหมฮะ
แมนอีกแล้วแมนอีกแล้ว
ผลักซะล้มกระจุยกระจายเลยครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย
แต่เขาก็พิจารณาว่าน่าจะมีปัญหากันมาก่อน
อ๋อ
อืมนะฮะเอาไปดูคลิปนี้ครับ
แบบนี้ทำร้ายผู้หญิงนี่หว่า
นี่ถูกต้องเลยนะฮะ
คนนี้เหรอ
ผู้ชายหันหลังมาเสื้อดำนั่นนะฮะเดินดุ
ไม่ใช่
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะ
ยๆเข้าไปหาน้องผู้หญิงเดินเข้าไปเนี่ยฮะน้องผู้หญิงเขาก็ผลักสิเขากลัวไง
อุ้ย อุ้ย
ปรากฏว่าพอผลักมาสวนนั่นเลยครับโดนชายหนุ่มคนนี้ครับผลักกระเด็นครับผม
โอ้โหคะน้าหรืออะไรฮะ
ทำไมฮะ
ผักกระเด็น
เอาไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงผลักผลักครับพี่ตัวคนละผลักกันครับ
ครับ
เก็บทุกเม็ดเลยตัวในวันนี้เก็บทุกเม็ดเลย
แหม เอ้นี่ห้าบาทสิบบาทเอาหมด
แล้วทำไมไปทำร้ายผู้หญิงแบบนี้
นั่นนะสิข้อเกิดคำถามขึ้นมันขึ้นใช่ไหมนี่แหละเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าผู้ชายเนี่ยเดินเข้ามานะเหมือนกับจะมาโดนหน้าอกเธอเออ
เฮ้ย มันขึ้นอ่ะ มันขึ้นอ่ะ
อ่า
เหมือนกับจะเข้ามาทำอะไรหรือเปล่าเธอก็เลยต้องผลักเพื่อเป็นการป้องกันแต่พอผลักผลักสวนไปปุ๊บเนี่ยนะฮะโดนผู้ชายคนนี้ผลักกระเด็นกลับมาเลยนะครับเพื่อนร่วมลงร่วมงานตกอกตกใจต้องรีบมาช่วยกันหมดเลยนะครับ
อ่า
อืม
ก็เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ็บนะบาดเจ็บที่หัวหลังแล้วก็สะโพก
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ไปแจ้งความมาแล้วที่สน.บางนา
โอ
อืม
เรื่องแถวเกิดขึ้นออ้ฟฟิศแถวแถว
ตาย
อุ๊ยดูโอ้โฮครับ
บางนานะครับในกรุงเทพเรานี่แหละ แต่ว่าก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะเออเธอบอกเธอไปหาหมอนะเสียเงินไป หมื่นหนึ่งพัน บาทค่าซี
เหรอ
ที สแกนค่าเอ็กซเรย์ต่างๆด้วยนะ
เหรอ
อ๋อ
นี่แหละเธอก็เลยบอกโอ้โหเธอไม่ยอมหรอก
ครับ
อืมมาทำร้ายร่างกายของเธอ
เดี๋ยวนี้เข้าโรงพยาบาลเสียเป็น
นะฮะ ก็เป็นหมื่นก็เป็นหมื่นอันนี้ก็
อื้อฮือเหรอ
ต้องตรวจละเอียดนิดนึงเพราะว่าล้มไปในเผื่อกระดูกกระเดี่ยวเป็นไร
ครับ
เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยคงไม่ดำเนินการอะไรนะฮะก็
อา
อ้าว
น่าจะไกล่เกลี่ยเพราะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับแต่ว่าที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยเขาบอกว่า
ครับอ่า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 
คนเราน่าจะมีปัญหากันมาก่อนเพราะแค่อยู่ๆเนี่ยเดินเข้าไปหาเนี่ยจะ
ใช่
ครับ
มาผลักกันอะไรอย่างเงี้ยมันคงใช่เรื่อง
อืม
นี่แหละนะฮะเอา
ครับ
แต่ว่า
มาเอามาเตือนกัน
โอ้
เพื่อนร่วมงานอยู่ออฟฟิศเดียวกันนะครับอย่าทะเลาะกันเลย
อืม นี่แหละคุณผู้ชมครับ
แต่คือคือพอมีปัญหาการต่อ
รักกัน
ครับ
ให้เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่ควรจะไปทำร้ายเขานะฮะ
อืม
ครับ
อย่างน้อยก็เขาเป็นเพศแม่เรานะเออไปทำร้าย
ใช่
อืม
มันดูไม่ค่อยแมนสักเท่าไหร่นะฮะ
นี่คุณเอาข่าวนี้มานำเสนอ โอ้โฮ
ครับผม
สุดยอดมากเลยปกติผมเห็นแต่คุณยุ่งแต่เรื่องคนในออฟฟิศ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ไปยุ่งคนออฟฟิศอื่นแล้วด้วย
<laughs>
เหรอ เหรอ เฮ้ยดีดีดี
ผมนี่ต้องคอยดูว่าสังคมเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเค
อ๋อ
แล้วผมก็ต้องเอามาดูหน่อยว่าเออมันเป็นยังไง
เออ อ่ะอ่ะอ่ะดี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 พาไป
นี่นะ
ดีดี
ดูอีกที่หนึ่งครับ หน้าอู่ซ่อมรถแถวแถวประชาอุทิศนะครับ
อืม
ครับ
เขาไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาครับ เจ้าของร้านข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย อยู่แถวพระประแดงนะครับ
อ่า
อืม
เขาก็เอามาแขวนไว้อยู่หน้าร้านอู่ซ่อมรถก็กะว่าเดี๋ยวเจ้าของลงมาเอา
อ่า ครับ
แล้วทันใดนั้นโจรขโมยไปครับ
อ่า
สิ่งที่โจรขโมยไป ได้อะไรรู้ไหมข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้มันไม่เอารถเนาะ
<laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
<laughs> หิวหิวหิว
เป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านของเขานั่นแหละนะครับ คุณดูขวามือนะครับ เดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาในวงกลมสีแดงนะครับ
อ๋อ
คลิปวิดีโอจับภาพไว้ได้ ผู้ชายสวมเสื้อโปโลสีน้ำเงินครับทำทีมาดูลาดเลาก่อน และทันใดนั้นก็ฉกข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็เดินจากไปเลย
<laughs>
มีการแง้มดูอีก เอ๊ะมันคืออะไรนี่
เออ
โอ้
แล้วก็เดินออกไปเลย
อย่างนี้ลักษณะหิวข้าวแล้วล่ะ
เนียน
สบายแล้วแหละสบายแล้วล่ะมื้อนี้
เนียนเลย โอ้โห เหตุเกิดที่ย่านประชาอุทิศนะครับ
เออ
เข้าใจว่าขโมยคงหิวมากนะฮะ
อ่า
อืม
เจ้าของร้านข้าวเหนียวมะม่วงรายนี้นะครับ เขาบอกว่า เขาเอาข้าวเหนียวมูนเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมมะม่วงอีกหนึ่งกิโลกรัมไปส่งเจ้าของร้านที่เป็นอู่ซ่อมรถนะฮะ แล้วไม่เห็นก็เลยเอาแขวนไว้หน้าร้านแล้วทันใดนั้นก็ถูกขโมย
ครับ แสดงให้เห็นนะ เดี๋ยวนี้นะครับ มิจฉาชีพนี่เขาเอาหมดนะ
ใช่ปลาปลาทองเขาเอานี่ข้าวเหนียวมะม่วงก็ยังเอาอีกนะฮะ
เออ นะต้องระวัง
โอ้
เออ
โอ้โหก็
ระวังกัน
นะครับ
ฝากกันไว้แล้วกันนะฮะโอ้
ครับผม
ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งฮะ ไปดูกันที่ชลบุรีครับ
เออ มีอะไรฮะ
อยู่ๆฮะที่ด่านเก็บเงินฮะทางด่วนครับผม
ครับผม
มีรถอยู่คันหนึ่งฮะกำลังขับแล่นไปอยู่ดีๆ
ครับ
ปรากฏอยู่ๆมีไฟลุกท่วมติดฮะควันพวยพุ่งเลยฮะ
ครับ
โอ้โฮ น่ากลัวน่ากลัว
ผู้คนที่อยู่บริเวณนี้ต้องรีบไปดับไฟ
เหรอ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้ภาพนาทีระทึกเลยนะฮะ
ครับผม ติดแก๊สไหมครับ รถคันนี้ติดแก๊สไหมครับ?
นี่นะฮะนี่ฮะเป็นที่สงสัยของทุกคนนะฮะนี่ครับ
เฮ้ย
โอ้โฮมันลุก
มันมันเหมือนข้างในมันมันระเบิดมัน
ลุกจากใต้ท้องรถเหรอ?
ดูสิฮะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณด่าน
spark อ่ะ
ลามเร็วมาก
เก็บเงินพานทองขาเข้าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะฮะ รถคันนี้นะฮะตามหลังรถที่เขาติดกล้องหลังรถอยู่นะฮะแล้วอยู่ๆก็สังเกตว่ามีกลุ่มมีไฟเนี่ยระเบิดฟุบขึ้นมา
อืม
แล้วอยู่ก็ไฟติดแล้วก็มีกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมา รถที่อยู่แถวนั้นรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในด่านเก็บเงินเนี่ย
อุ๊ย
ต้องรีบเอาอุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยมารีบดับเพลิงไว้นะฮะ
ครับ
ครับ
โอ้แล้วสุดท้ายก็สามารถเนี่ย
ผม โอ้โฮดีนะพี่เขาหนีออกมาทันนะ
โอ
ใช่โอ้โหดูสิฮะ
้ โหณจุดนั้นออกมาเถอะฮะ
<chuckles>
โอ้จะไปเฝ้ารถอยู่ทำยังไง นะฮะโอ้โหดูสิฮะ
เหมือนจะด่านะ
ถ้าเรามี
เมื่อกี้เหมือนจะด่านะ
ถ้าเรามีถังถังดับเพลิงอยู่ข้างในรถเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีถังดับเพลิงอยู่ติดอยู่ในรถได้ใช่ไหมฮะเอาถังดับเพลิงนั้นมาฉีดเลยนะครับเพราะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ อืม
อืม
ว่าแบบนี้เสี่ยงอันตรายอย่าเข้าไปอยู่ในรถเด็ดขาดเลยนะ
อืม สุดท้ายแล้วก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะผมไปหาสาเหตุของรถที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ย
นะครับ อ่า
ครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาจากระบบเครื่องยนต์รวมถึงระบบไฟภายในตัวรถนะฮะ
อืม
อืม
ครับผม
ซึ่งไม่ได้มีการบำรุงรักษาดูแลอย่างดีโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยรถส่วนใหญ่ก็จะมีการติด แอล พี จี เอ็น
ครับ
จี วี นะฮะซึ่งรถพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการดูแลอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ
วิธีการป้องกันเลยก็คือก็ต้องมีการตรวจเช็คตามระยะที่กำหนด
ครับ
นะแล้วก็ขณะเติมเชื้อเพลิงต่างๆพวกไม่ว่าจะเป็นเบนซิน แอล พี จี เอ็น จี วี เนี่ยทางด้านของดับเพลิงเนี่ยสามเสนเขาแนะนำเลยนะว่าควรที่จะเปิดกระจกรถยนต์เพื่อเป็นการระบายไอระเหยของแก๊สออกไปนะครับ
ครับ นี่แหละเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ดับเครื่องไง
ใช่ เออส่วนใหญ่ไม่ดับเครื่องนะ
สาเหตุเพราะว่าเวลาเราเติมน้ำมันไปมันมีไอระเหยอย่างเราเองเราไม่รู้สึกหรอก
ครับ
แต่บางคนเนี่ยที่เขาปิดกระจกไปนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดมีสูบบุหรี่สูบบุหรี่ปรากฏมันไปโดนไอขึ้นมามี
อันนี้ อันนี้พูด
อ่า
โอกาสนะ
ถึงเวลาเติม เติมแก๊สใช่ไหม
เวลาเติมแก๊ส
เวลาเติมแก๊สอยู่
อืม
ใช่หรือว่าเติมแก๊สเสร็จอะไรต่างๆแล้วขับรถออกไปแต่เรายังติดเครื่องยังปิดกระจกไว้
อืม อืม
นี่แหละอันนี้อันตราย
โอ้โหนี่ก็เอามาฝากกัน
อืม
อืม
นะเล็กๆน้อยๆนะก็ที่สำคัญการจะไปเติมแก๊สควรจะไปเติมสถานีหรือว่าสถานบริการ
ครับ
อืม
ที่มันได้มาตรฐาน
สถานี
ใช่
นะ
ไหนครับ?
ตามสามเสนครับผม
อ๋อบางซื่อได้ไหมครับ?
หรือถ้าไม่ถ้า บางซื่อก็ได้ครับผมนะฮะ
เหรอครับ
คนละ
ดอนเมือง
ที่ไหนอีกครับ?
สถานีแล้วครับ
โอ้ย นี่มันไม่ใช่รถไฟมาโถนี่สถานีเติมแก๊สครับผมแหมนี่
เออ ครับ อันนี้ว่าไฟแรงแล้ว
อ๋อ
ครับ
อีกอันนึงมาดูแรงยิ่งกว่า
โอ้โฮ ผู้หญิงคนนี้ครับ
ครับ
แรงไม่แรงอยากจะให้เห็นภาพจริง
ผู้หญิงคนนี้ครับ <laughs> เอาเหรอ
ยังไงครับผม
ๆ สายแว้นทั้งหลายครับดูเธอไว้นะครับ
ครับ
แข่งกับเธอได้หรือเปล่า ไปดูภาพครับ เป็นไง โอ้โห มันมันนะ เออมันสนุกอ่ะ
เอ่ออันนี้คนขับรถหรือกระสือครับกำลังกระพือปีกอยู่เลยแป๊บแป๊บบินแล้วนะ
คือ สักพักนี่นะรถเธอนี่ลอยนะฮะไม่ได้ขี่ไปตามท้องถนนนะฮะ ดูท่าและที่สำคัญที่คนเขาเป็นห่วงนะ คือแกฝ่าไฟแดงด้วยนะคือเหมือน
นั่นไง
ครับ
อารมณ์มันอินนะ
นั่นไง
มันถึงเวลาอินนะมันไปแล้วมันไม่รอแล้วครับผม
โอ้โ
โหขนาด
โอ้
ห
มีป้อมตำรวจนะน่ะ
โอ้ไม่สนแล้วขอดูอีกทีฮะ
ดูท่าก่อนครับผมดูท่าครับผมแหมดูท่ากระพือของเธอครับผมแหมไม่ธรรมดาอีกนิดจะบินได้แล้วนะครับผมโอ้โ
ดูท่าเธอไว้ก่อน โอ้โหเป็นไง
ถ้าเธอจะไม่เท่าไหร่ครับรองเท้าเธอสีส้มเนี่ยแหละครับ
ห โอ้โหนี่ฮะ
เออคือยังไงมันร้อนหรือไงมันเออเอาลมเข้าไปรักแร้หน่อยนะ
ร้อนวิชาไงโอ้โหเนี่ยเพิ่งไป
อ่า
เปลี่ยนยางใหม่แหมอยากจะเบิร์นยางโอ
ไม่อะไรมีอะไรแปลกๆนะ สังคมนี่มั
โอ
้ย
นก็แปลกๆนะ
้
โอ้โห
ครับผม
ครับ
มองให้เป็นเรื่องดีก็ถือว่าเธอเป็นการส่งสัญญาณเตือนโดยรอบว่า
ใช่
ฉันจะฝ่าไฟแดงแล้วนะระวังไว้นะ
เออ
คือไม่ได้อยู่ๆ
เดี๋ยวฉัน
เออ
พุ่ง
อ่าไม่ได้อยู่ๆพุ่งถ้าอยู่ๆพุ่งออกไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้
ป่านนี้เป็นคลิปชนปั้งไปแล้ว
ใช่แต่นี่พอแบบบิด
อ๋ออันนี้คือ นั่นหมายความว่าถ้าคันอื่นจะฝ่าให้ทำแบบเธอ
อย่าฝ่าดีกว่าครับผมอย่าอย่าครับผม
ยังไง
อย่า
ยังไงซะก็ตามไม่บิดบิดไม่บิดกระพือไม่กระพือก็
อย่า เราไม่ควรฝ่า
นี่สุดยอดจริง
อันตรายอยู่ดีเออฝ่าไฟแดงมันน่ากลัว
ไฟแดงใช่ครับผมเราควรปฏิบัติตามกฎจราจรครับผม
ใช
ครับ
นะฮะก็มาฝากกันไว้โชคดีว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
่
ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำท่านี้ทำไมน่ารักดีน่ารักดี
ครับ
อ่าน่ารัก
อยากอยากอยากดูหน้ามากเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้าโอ้โหเอามาเตือนคุณพ่อคุณแม่กันมีน้องคนหนึ่งอายุไม่กี่ขวบเองประมาณ
แหม ครับ
สี่ห้า ขวบนะครับ
ครับ
น้องเขาเนี่ยเดินออกจากบ้านครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศนะแล้วน้องเขาก็คิดว่าเอ้ยยังไงซะก็ตามเดี๋ยวเดินทางกลับมาบ้านได้
อืม
อืมเด็กหลง
อยากเดินออกจากบ้านอ่าแล้วปรากฏว่าหลงทางครับใครไปเจอรู้ไหมพนักงานขับรถโดยสารครับที่เขาจอดพักรถอยู่อันนี้เจอกลางดึกเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
อ่า อ้าว อ่า
ถามคุณผู้ชมกับคุณสองคนเลยตอนห้าขวบคุณทำอะไรอยู่
โอ้โห ห้าขวบแล้วครับผม
เกิดหรือยังครับ
โอ้โห
ห้าขวบเลยเกิดแล้วใช่ไหม
<laughs> เกิดแล้วครับไม่ได้
โอ้โห
แล้วครับ
โตมาหน้ายี่สิบอย่างนี้
แล้วตอนนั้นพูดได้หรือยัง
ห้าขวบพูดได้แล้วครับ
พูดได้หรือยัง รอพูดได้แล้ว
อ้อแออ้อแอ
แล้วเดินได้หรือยัง
ครับผม
ห้าขวบอ้อแอหกขวบครับผม
ครับผม อ้อแอเรียกครับอ้อแอ
เจ็ดขวบครับผม
ก็ยังอ้อแอ
โอ้
แนะนำภรรยาคุณโด้งครับใครชื่ออ้อแอพิมพ์หาในไลน์เลยอ้อแอใครใคร
ไม่ใช่เรียกพ่อเรียกแม่เออ
อ้าวเหรอ อ๋อ
อ๋อ
เรียกได้เนี่ยเดือนหนึ่งอ้อแอเนี่ย
สองเดือน
เฮ้ย
จนถึงเจ็ดขวบเนี่ย
ก็อแออแออยู่
ได้อยู่เท่านี้
โอ้พอแล้วมั้ง
ดูตลกมากไงดีม
อ่ะ
เอาเข้าเรื่อง
น้องคนหนึ่งอายุห้าขวบครับ
ครับผม
ครับผม
เออเดินออกจากบ้านหลงทางครับคุณผู้ชม
เอา
และปรากฏว่าโชคยังดีไปเจอฮีโร่ของเราฮะผู้มีจิตใจดีแล้วก็ปะเจอกันแล้วก็เลยพาน้องเนี่ยมาส่งทางตำรวจนะครับ
อ่าฮะ
อ๋อเจอพลเมือง
น้องเขาเนี่ย
อืม
ดีเจอพลเมือง
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าน้องเขาถูกปล่อยทิ้งไว้แถวปั๊มน้ำมันจริงๆไม่ใช่เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
อ๋อครับ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับผู้หญิงคนนี้หลังจากเจอน้องเขาปุ๊บก็เลยเหมือนเอาผ้าอุ่นๆเนี่ยนะฮะห่มตัวน้องแล้วก็เนี่ยครับ พาขึ้นมาส่งเลย
อ
ตอนืแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะครับ
ม
เธอชื่อเดนนิสวิลสันเป็นคนขับรถประจำทางของระบบขนส่งแห่งหนึ่งนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้น ทีนี้เธอเนี่ยไปเจอน้องเขาโดยบังเอิญนะครับในช่วงกลางดึก
อืม ครับ โอ๊
แล้วเธอเนี่ยลังเลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะหยุดพักหรือว่าจะขับกลับต่อไปดีแต่เธอเหนื่อยเธอก็เลยตัดสินใจพักดีกว่านะครับ
ย เออ อ๋อ
สักพักเจอผู้ชายเด็กผู้ชายเนี่ยสภาพมอมแมมร้องไห้
ครับ
แล้วมาในสภาพแบบเสื้อตัวใหญ่ๆ รองเท้าไม่ใส่นะ เข้าใจว่าน่าจะมีคนจากปั๊มน้ำมันใกล้ๆเนี่ยให้มาอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่า
แล้วน้องเขาก็ใส่กางเกงขาดๆด้วยตัวหนึ่งนะครับ แล้วเจอน้องเขาถามว่ามายังไงอะหนูอ่าหนูบอกว่าผมหลงทางครับ
เออ หลงท
อ๋
เด็กห้าขวบนะ
าง
อฮะ
แล้วปรากฏว่าเธอก็โทรแจ้งไปทางตำรวจนะครับตามหาพ่อแม่ของเด็ก
ครับ
แล้วก็มารู้ตอนหลังว่าน้องเขาเนี่ยเดินออกจากบ้านไม่บอกพ่อแม่ด้วย
โอ้
เดินมาไกลแล้วก็ไกลออกไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
โอ้พ่อแม่
จำทางกลับบ้านไม่ได้ทีเนี้ย
อ้าว
อืม แล้วไม่รู้จะไปเจอคนดีแบบนี้หรือเปล่าเนาะ
นะฮะ ใช่นะครับ
โอ้โฮ นะ แต่สุดท้ายก็ได้เจอกลับสู่อ้อม
ชื่นชม
อ้อมกอดแม่
ใช่
ครับผม
ถ้าพูดถึงในบ้านยังไงก็
นี่
นี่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 พี่โชเฟอร์พี่โชเฟอร์ของเรา
อบอุ่นที่สุดแล้วนี่ ชื่นชมนะฮะได้
อา
แหม
กลับบ้านสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่อย่างอบอุ่น
ครับผม
ยอดเลยนะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของการหลงทางเหมือนกัน
ครับ
อืม
แต่รอบนี้ไม่ใช่เด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่ว่าเป็นคางคกหลงทางครับผม
ครับ
เฮ้ยจริงนะ
คางคกหลงเหรอ?
อุทัยเทวีนะ
ใช่ ถูกต้องครับอาจจะเป็นอุทัยเทวีปลอมตัวมาก็ได้นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะฮะ
ครับผม
มีคางคกตัวหนึ่งฮะหลุดเข้ามาแล้วก็มานั่งบนโซฟาของในบ้านพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
เหรอ
พ่อหนุ่มคนนี้คิดว่าอ่ะเดี๋ยวพอไล่มันออกไปมันก็คงไม่กลับมาแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าวันต่อมามันก็มานั่งที่โซฟาตัวเดิม
เป็นตัวเดิมเลย
ตัวเดิม
เฮ้ย
วันถัดมาก็ยังมานั่งที่เดิมอีก
อ้าว
จริงๆถ้าเป็นบ้านเรานะ
เออ
เมียตั้งแต่ชาติที่แล้วกลับมาอยู่ด้วย
ไหว้
อ้าว
ไม่ไหว้เขา
ไม่เอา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 เราไม่ไปล้อเลียนเราไม่ไปล้อเลียนความเชื่อเขานะฮะ
จุดธูปมากันเต็มแล้ว
ไม่ถ้าเป็นบ้านเราบ้านเรา
เออนะเนี่ยพอเกิดแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะฮะบ่อยๆครั้งเข้าพ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านเขาก็เลยจัดการ
ครับ
กับคางคกตัวนี้ยังไง
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
เอาไม้ตีเหรอ
ไม่ใช่นี่เป็นคางคกนะฮะที่
ตัวนี้เหรอที่ว่ามาทุกวันเหรอ?
ถูกต้องตัวนี้เลยฮะแล้วสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้เอาในเมื่อมันไม่ไปก็เลยอ่ะจัดการมอบของที่ระลึกจัดเป็นเพื่อนให้ซะเลย
จับแต่งตัวเลย
ถูกต้องครับทำหมวกให้เลยครับผมนี่ฮะอ่านะฮะ
เออ
นี่ฮะพ่อหนุ่มคนนี้ก็คือพ่อหนุ่มคริสนิวสันนะครับตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าคางคกตัวนี้เนี่ยมันก็คงจะไปแล้วมันก็จะไม่ย้อนกลับมานั่งบนโซฟาของเขาอีกนี่ดูหน้าตาคางคก
นี่นะ
ถ้าเป็นผมผมเหยียบตายไปแล้วผมกลัวมากน่าเกลียดมากเลยในดูฮะ
โอ้ ครับ
อืม
นี่ขนาดคริส
นี่
โอ้โห
นี่พ่อหนุ่มคริสเนี่ยพอเห็นว่าไอ้คางคกตัวนี้มันมาบ่อยเข้าบ่อยเข้าเข้าก็เลยก็อ่ะโอเคไหนๆก็มาแล้วเราก็เลยจัดการนับจำนวนวันเลยว่ามันมากี่ครั้งมากี่รอบมากี่วัน
ครับ
เออ
ด้วยการทำหมวกจากกระดาษเนี่ยให้มันใส่ทุกครั้งเวลาที่มันเยี่ยมบ้านของพ่อหนุ่มคริสนะฮะ
เออ
อ
นี่ฮะ
เหรอชื่อเต็มๆของพ่อหนุ่มคนนี้ชื่อว่า
ืม
คริสนิวซัมก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ฮะเขา
เขามาทุกวัน
เออ
บอกว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีในการที่จะ
นี่ ครับ
ครับ
ทำหมวกเพื่อที่จะสวมให้กับเจ้าคางคกตัวนี้น่าเกลียดเนาะ
อืม
โอ
โอ้ไม่ไหวเล้ย
อะดูหน้าคุณดูหน้าคุณ
น่าเกลียดนะ
คือจริงๆ
หน้าอย่างคุณ
คางคกดูน่าเกลียดมากเลยอะ
เหรอฮะอย่างนี้แหละ
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเลยนะ
มาเหมือนพ่อหนุ่มคริส
เหมือน เหมือนคางคกเลยอ่ะ ใส่หมวกไว้อย่างนี้ดีแล้วใส่หมวกไว้เออ
เออเหมือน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 
โอ้นี่พวกคุณตลก
แหมนี่เตรียมมา
นะฮะ
นี่ตลกอุปกรณ์เนี่ยพวกคุณเนี่ยฮะ
ตลกอุปกรณ์ เตรียม
โอ้เตรียม
เหมือนเหมือนเหมือน
มาเตรียมมา
มาด้วยนะครับผมโอ้
เออใส่ไว้ใส่ไว้
ครับ
หน้าเหมือนคางคก
ก็คล้ายๆนะให้คุณผู้ชมตัดสินเหมือนหรือเปล่า
เออ ครับอ่ะอีกเรื่องนึงยังอยู่ที่เรื่องของสัตว์เหมือนกันครับคุณ
นะดูเอง โอ้แต่อัน
ครับ
ผู้ชม
นี้เป็นการทรมานเขา
โอ้
ที่เม็กซิโก
อ๋อไม่ ผมไม่ได้น่ารักแบบของผมนะ
ครับ
โอ้ยไม่ได้นะอันนี้อันนี้
เอออ่ะเป็นสัตว์อะไรเป็นสัตว์อะไร
ปลาฉลามนี่คุณเจ้า shark ของคุณเนี่ยนะ
เฮ้ยนี่ฉลามจริงเหรอ
จริงๆนี่นี่นี่
นี่ฉลามหรือปลาช่อนครับเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
เขาเป็นฉลามเขาเป็นปลาฉลาม
โอ้แต่หน้าตาเหมือนเหมือน
เหรอฮะ
เอ
ปลาดุกมากบ้านเราเลยนะปลาดุกยักษ์อะไรเงี้ย
อ นี่นะเออในข่าวเป็นปลาฉลามนะฮะ
ฉลามขาวจังเลย
อืมนี่นี่นี่
อ่าไม่ใช่ครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่ใส่ต่างหูครับผม
แล้วทำไมรู้ไหมเขาบอกว่าเวลายกมันขึ้นมาเนี่ยนะครับเจ้า
อ้าวเหรอ
ครับ
ฉลามเนี่ยมันต้องเอาน้ำเข้าไปในเหงือกเพื่อหายใจนะ
อืมฮะ
เวลาเราเอาขึ้นมาเนี่ยเรายิ้มเราสนุกเราเท่ของเราอย่างนี้นะ
อ่า
หารู้ไหมว่านี่เป็นการทรมานเขา
โอ้ตาย
ครับ
นะครับ
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
น่าสงสารนะ
อืม
นี่แหละที่เม็กซิโกเขาเลยมีการเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังแบบกลุ่มที่เขาอนุรักษ์สัตว์อ่ะเขาก็บอกว่าโอ้โหทำงี้
เออ
เหมือนเป็นการทรมานนะ
เออไม่ดีเลยไม่ดีเลย
อืม นะครับไม่ดีอย่าเอาแบบอย่างนะแบบนี้
นะฮะ ใช่แล้วไม่ใช่ฟรีๆนะ
ครับ
คุณจะไปถ่ายอย่างนี้เจ็ดร้อยบาท
โอ้โห
เหรอ
อืมแต่คนก็ยอมเสียเพื่อได้ความเท่ไงดื่ม
เสียเงินแพงไปนะ
แต่นี้มันอาจจะเป็นพันธุ์ฉลามที่มันไม่ไม่ได้ดุร้ายเออ
เท่ อาจจะไม่ได้ดุร้ายไม่ต้องไม่ต้องตกใจ
ครับเออ
นะครับไม่ได้ตกใจเจออะไรนะ
แม้ ชาร์ก
ว้าว
ยังไม่จบอีก
โอ้ย
<laughs> พอแล้ว
แหมพอด้งรักโลกอย่าให้รู้นะไป
โอ้โห
รักโลกไม่ชอบเลย
กินหูฉลามแถวเยาวราชนะ
อืมนะไม่เอานะฮะก็
นะ
ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลย
ครับ
ถูกต้องนะครับอ่ะ
สงสารมันสงสารมัน
เนาะ วันนี้ก็เตือนภัยกันหน่อยแล้วกันเรื่องราวของการขับรถขับรานะฮะเราไม่ต้องไปเบิ้ลเครื่องเพื่อแสดงสัญญาณเตือนนะฮะว่าเราจะ
ครับ
อืม
ฝ่าไฟแดงนะฮะที่แน่ๆคือ
ครับผม
เราปฏิบัติตามกฎดีกว่านะฮะเพราะไม่
ครับ
ใช่
งั้นเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะครับผมนะฮะเออเก็บแรงไว้ตีปีกที่บ้านดีกว่านะครับไม่ต้องไปเบิ้ลเครื่องอย่างนี้นะครับผมอันตรายนะครับผม
ใช่ ครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
เออ
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
อืมฝากอะไรไม่รู้เออมันฝากทุกวันเลยไม่รู้ฝากอะไรนักหนา
ต้องเลียนแบบเลียนแบบนะ เอาวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราสามหนุ่มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ